เรื่องเล่าสุดหลอนในโรงเรียน หนึ่ง เสียงรองเท้าส้นสูงในห้องน้ำหญิง เป็นเรื่องที่นักเรียนมักจะเล่าต่อๆกันว่าได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงเดินวนไปวนมาในห้องน้ำหญิงของโรงเรียน เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอเคยถูกฆ่าตายในห้องน้ำของโรงเรียนนี้ และในตอนที่เธอเสียชีวิต เธอก็สวมรองเท้าส้นสูงอยู่ด้วย จึงทำให้ทุกคนยิ่งมั่นใจว่าวิญญาณของเธอยังไม่ไปไหน และยังคงวนเวียนอยู่ในจุดที่เธอเสียชีวิต สอง เรื่องหลอนอาคารหก เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อาคารหกของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นศาลาพักศพ ทุกวันอังคารจะต้องมีการทำบุญที่ตึกนี้ มีเรื่องราวที่น่าขนลุกมากมายเกิดขึ้นที่อาคารหก ไม่ว่าครูหรือนักเรียนต่างก็มีประสบการณ์หลอนๆ ครูที่ทำงานอยู่ที่โรงเรียนจนดึก มักจะเห็นเด็กนักเรียนหญิงนั่งรออยู่ตรงทางเดิน เมื่อเข้าไปทัก เธอจะหันมาพร้อมกับหน้าที่เละและบิดเบี้ยว ส่วนนักเรียนที่มาโรงเรียนเช้าๆ ก็มักจะเจอนักเรียนหญิงนั่งอยู่ในห้องเรียน เมื่อเพื่อนเดินเข้าไปทัก นักเรียนหญิงคนนั้นจะร้องไห้วิ่งตรงไปที่ระเบียง และกระโดดลงจากระเบียงไป แต่พอตามไปดูก็ไม่เห็นแม้แต่เงาของนักเรียนหญิงคนนั้น สาม อาถรรพ์โรงเรียนประถม โรงเรียนประถมแห่งนี้เคยเป็นโรงพยาบาลเก่าที่มีเรื่องเล่ามากมาย ทั้งเรื่องของบรรณารักษ์ห้องสมุดที่เลี้ยงกุมารทอง ไม่ว่าตอนเย็นจะจัดเรียงหนังสือเข้าที่เข้าทางอย่างเรียบร้อยแค่ไหน แต่ในตอนเช้าหนังสือก็จะถูกรื้อออกมากระจัดกระจายอยู่ที่พื้น แถมห้องน้ำชายของโรงเรียนนี้ก็ถูกปิดตาย เพราะเสียงร้องไห้ปริศนาที่ทำให้นักเรียนต่างหวาดกลัว สี่ คุณยายบนตึก เป็นเรื่องราวของครูคนหนึ่งที่วันนั้นเธอมาโรงเรียนแต่เช้า ยังไม่มีนักเรียนมาสักคน เธอมองขึ้นไปบนตึก เห็นคนแก่คนหนึ่ง เธอคิดว่าเป็นผู้ปกครองของนักเรียนจึงรีบเดินขึ้นไปหา แต่พอขึ้นไปกลับไม่พบคุณยายคนนั้น เธอรู้สึกแปลกๆ เพราะทางขึ้นลงมีแค่ทางเดียว เธอจึงหันหลังกลับเพื่อลงไปที่ห้องพักครู แล้วก็ต้องชะงัก เพราะคุณยายนั่งอยู่หน้าห้อง เธอใจคอไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ทำเป็นไม่เห็นแล้วเดินผ่านไป ในระหว่างที่เดิน เธอเหลือบไปเห็นคุณยายกำลังยิ้มให้เธอ และมีเลือดไหลออกมาจากคอ เธอจึงตั้งสติและรีบวิ่งไปที่โรงอาหาร ในตอนสายทางโรงเรียนได้แจ้งข่าวว่าแม่ของผอ.เสียชีวิต เมื่อเธอดูรูปก็ถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ เพราะเหมือนกับคุณยายที่เธอเจอเมื่อเช้า ห้า ครูนาฏศิลป์ เป็นเรื่องของครูสอนนาฏศิลป์ในโรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่ง เธอรักในวิชาชีพของเธอมาก เป็นครูที่เข้มงวดและเคร่งครัดในกฎระเบียบ ชื่อเสียงในการรำของเธอเป็นที่รู้จักไปถึงโรงเรียนอื่นๆ จนวันหนึ่งเธอป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาล แต่ด้วยความรับผิดชอบเธอจึงรีบกลับมาซ้อมเด็กๆให้ทันการแข่งขันรำไทย ในคืนนั้นขณะที่เด็กนักเรียนกลับบ้านกันหมดแล้ว เหลือเธอคนเดียวในห้องนาฏศิลป์ อาการของเธอทรุดและไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ จนในตอนเช้าภารโรงได้มาเจอศพของเธอที่ห้องนาฏศิลป์ จากวันนั้นก็ไม่มีนักเรียนคนไหนที่อยากจะเข้าไปในห้องนาฏศิลป์อีกเลย เพราะมีเรื่องสยองขวัญเกิดขึ้นมากมาย ในตอนเย็นมักจะได้ยินเสียงดนตรีไทย และเหมือนมีคนกำลังรำอยู่ในห้องนั้น แต่ก็ไม่มีใครกล้าพิสูจน์ว่าคนที่อยู่ในห้องนาฏศิลป์คือใคร